เริ่มค่ะ ข้อ
ตกลงร่วมกันในชั้นเรียน ข้อ 1
ถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียน ข้อ 2 ยกมือไหว้ก่อนเข้าห้องเรียน
ข้อ 3
ตั้งใจฟังขณะที่
ครูสอน
ข้อ 4 ไม่กินขนมในชั้นเรียน ข้อ 5 ไม่คุยกัน
ในชั้นเรียน
ข้อ 6 ก่อนเข้าห้องเรียนและออกห้องเรียนต้อง
ขออนุญาตก่อน
ข้อ 7 ไม่เอาของคนอื่นมาเป็น
ของตัวเอง
ข้อ 8 พูดคุยกันด้วยความเคารพอ่อนหวาน ข้อ 9 หยิบของเพื่อนต้องขออนุญาตก่อน ข้อ 10 เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้วต้อง
เก็บเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย
เรา
นั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจของเราสงบและเรียนหนังสือเก่งๆ